เปิดไพ่ yes no เปิดยังไงได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพ่ยิปซีกับความเข้าใจชีวิต กับกิจกรรม Tarot Friday Exercise ชวนมาเปิดไพ่ด้วยกันทุกวันศุกร์นะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัดที่ถูกใจหลายๆคนมาฝากกันค่ะ เรื่องของคำถามใช่หรือไม่ yes หรือ no นะคะ มีมาฝากกัน 2 แบบค่ะ แบบแรกคือการเปิดไพ่ใบเดียว เหมาะสำหรับคำถามสั้นๆ ง่ายๆ ไม่ได้ส่งผลกระทบกับชีวิตมากนัก เช่น เย็นนี้จะไปกินข้าวกับเพื่อนดีไหม พรุ่งนี้จะไปไหน หรือว่าเป็นการตัดสินใจอะไรที่ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ สามารถเปิดได้ 1 ใบนะคะ ด้วยการสับไพ่แล้วก็หยิบไพ่มา 1 ใบค่ะ ถ้าเปิดมาได้ไพ่หัวตั้งแบบนี้แสดงว่า yes ค่ะ ส่วนหัวกลับแสดงว่า no ค่ะ เป็นวิธีการเปิดไพ่ yes no ที่ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ส่วนถ้าใครมีคำถามสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตนะคะ แนะนำให้เปิดไพ่3ตำแหน่ง ลองไปดูสไลด์กันเลยค่ะ ก่อนอื่นแนะนำให้ล้างไพ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองดูวิธีล้างไพ่กันค่ะ วิธีล้างไพ่นะคะ ให้เปิดหงายหน้าไพ่ออกนะคะ แล้วเราก็กวนไพ่นะคะ ไปมาให้เขากลับหัวนะคะ กลับหัว แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะนำไพ่มารวมกัน แล้วก็สับอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไพ่ก็จะเกิดการตีลังกาสลับกันไปมาแล้วค่ะ หลังจากล้างไพ่แล้วให้สับไพ่นะคะ แล้วก็หยิบไพ่มาวาง 3 ตำแหน่งเหมือนในสไลด์ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะคะ ในตำแหน่งที่ 1 นะคะ เราจะให้ 1 คะแนน ตำแหน่งที่ 2 เราจะให้ 2 คะแนน ตำแหน่งที่ 3 เราให้ 3 คะแนน ถ้าเราเปิดไพ่มาดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ แถวแรก ตำแหน่งที่ 1 เป็นไพ่หัวตั้งนะคะ แสดงว่า yes ได้ไปแล้ว 1 คะแนนค่ะ ตำแหน่งที่ 2 เป็นไพ่หัวตั้งอีก ได้ yes ได้เพิ่มอีก 2 คะแนนนะคะ ตำแหน่งที่ 3 ได้ yes อีกค่ะ ได้เพิ่มอีก 1 คะแนน นั่นหมายความว่าไพ่หัวตั้งได้ไปทั้งหมด 4 แต้มหรือ 100% แสดงว่าคำถามนี้ตอบ yes ค่ะ ตัวอย่างแถวที่ 2 นะคะ ในตำแหน่งที่ 1 เป็นไพ่หัวกลับแสดงว่าเป็น no นะคะ ได้ไปแล้ว 1 คะแนน ส่วนตำแหน่งที่ 2 คือ yes ได้ 2 คะแนน ตำแหน่งที่ 3 คือ yes ได้อีก 1 คะแนน รวมทั้งหมด yes ได้ไป 3 คะแนน no 1 คะแนน นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ 70% ค่ะ ตัวอย่างแถวที่ 3 นะคะ จะเห็นว่าตำแหน่งที่ 1 ก็เป็น no ได้ไปแล้ว 1 คะแนน ตำแหน่งที่ 2 ก็เป็นไพ่หัวกลับเป็น no อีกค่ะ ก็ได้ไปอีก 2 คะแนน ก็คือ no ได้ไปแล้ว 3 นะคะ ตำแหน่งสุดท้ายได้ yes ได้แค่ 1 คะแนนนะคะ นั่นหมายความว่าไพ่ no มีถึง 3 แต้ม ไพ่ yes มีแค่แต้มเดียว ไพ่ yes จึงเหลือความเป็นไปได้แค่ 30% เท่านั้นค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตำแหน่งที่ 1 2 3 เป็นไพ่หัวกลับทั้งหมด นั่นหมายความว่า no ได้ไป 4 คะแนนหรือ 100 คะแนนเต็ม ส่วน yes กินไข่ค่ะ เหตุการณ์นี้ไม่มีความเป็นไปได้นะคะ คำตอบคือ no ค่ะ คราวนี้เราลองมาดูว่าถ้าได้ไพ่ 50% หรือ 50-50 นะคะ จะเกิดขึ้นในบริบทไหน การได้ 50% จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อไพ่ตรงกลางนะคะ ซึ่งมี 2 แต้มอะค่ะ เป็นไพ่ที่แตกต่างจากไพ่ตำแหน่งซ้ายและขวา ตัวอย่างแรกนะคะ ตำแหน่งที่ 1 เป็นกลับหัว ตำแหน่งที่ 2 เป็นหัวตั้ง ตำแหน่งที่ 3 เป็นกลับหัว นั่นหมายความว่าทั้ง yes และ no ได้ไปคนละ 2 คะแนน ก็คือ 50% ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็จะสลับกันนะคะ ตำแหน่งที่ 1 เป็นหัวตั้ง ตำแหน่งที่ 2 กลับหัว ตำแหน่งที่ 3 หัวตั้ง ทั้ง yes และ no ก็ได้ไปคนละ 2 แต้ม ก็คือ 50% ค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้เราตัดสินใจในเหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญในชีวิตได้อย่างละเอียดมากกว่าการที่เปิดไพ่ใบเดียว yes หรือ no นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจมีเปอร์เซ็นต์มีความเป็นไปได้เท่าไหร่ เราจะวางแผนชีวิตได้อย่างรอบคอบและเตรียมตัวเตรียมใจได้ดีกว่าการเปิดไพ่เพียงแค่ใบเดียวค่ะ ทั้ง2เทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกๆวัน ฝึกเปิดไพ่ยิ่งเปิดบ่อย ยิ่งจำได้แม่นยำนะคะ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ